สมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ที่ 72 พระองค์ทรงเป็นพระอนุชาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงเป็นพระเชษฐาในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวิทยาลัยเป็นอย่างสูง จึงได้นำสร้อยพระนามของพระองค์ท่านมาตั้งเป็นชื่อ วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย สืบมา
สวัสดีครับ กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ประเมินสถานศึกษา รางวัลพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2565 ที่เคารพทุกท่านครับ ในนามวิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย ผู้บริหารข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนศึกษา ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ
วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2481 บนเนื้อที่วังเพชรบูรณ์ ในสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนช่างเย็บหนังและช่างโลหะรูปพรรณ ซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกที่จัดตั้งโรงเรียนอาชีพในสังกัดกรมอาชีวศึกษา จากนั้นได้ย้ายมาอยู่ณซอยรามคำแหง 39 บนเนื้อที่ 10 ไร่เศษ และในปีพุทธศักราช 2537 ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย จนถึงปัจจุบัน โดยจัดการเรียนการสอนตามวิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งพัฒนาคนดี มีความเป็นเลิศด้านวิชาชีพ และเทคโนโลยีดิจิทัล สู่มาตรฐานสากล ปรัชญาของวิทยาลัย พัฒนาการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม สร้างผู้นำเทคโนโลยี ผลิตคนดีสู่สังคม อัตลักษณ์ของวิทยาลัย ทักษะดี มีจิตอาสา ก้าวหน้าเทคโนโลยี เอกลักษณ์ของวิทยาลัย สถาบันแห่งการเรียนรู้ ด้านเทคโนโลยี และคุณธรรมอัตลักษณ์ของวิทยาลัย มีวินัย รับผิดชอบ จิตอาสา ในสโลแกนที่ว่า วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย สุขในแบบสายอาชีพ ภายใต้การบริหารงานของ นายพิษณุเวชโพเพชร ผู้อำนวยการวิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย นางสาวเพ็ญพรเสรีกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายวีรพันธ์เอี่ยมสะอาด รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายสมบูรณ์หวังโซะ ครูชำนาญการ ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางสาวนฤมลวงเคียน ครู ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ โดยมีบุคลากรทางการศึกษา ประกอบด้วย ข้าราชการครูจำนวน 29 คน พนักงานราชการจำนวน 9 คน ครูผู้ทรงคุณค่าจำนวน 1 คน ครูต่างชาติจำนวน 3 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 3 คน ครูพิเศษสอนจำนวน 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการและนักการภารโรงจำนวน 19 คน จัดการเรียนการสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต รวม 7 สาขาวิชา ประกอบด้วย สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการท่องเที่ยว สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก และสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ปัจจุบันมีนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน 538 คน นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจำนวน 321 คน และระดับปริญญาตรีจำนวน 28 คน รวมทั้งสิ้น 829 คน วิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัย โดยความร่วมมือของผู้บริหาร ครู นักเรียนนักศึกษา พร้อมทั้งบุคลากรทุกคน ได้มุ่งมั่นพัฒนา จัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา เป็นที่ประจักษ์ใน 6 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 คุณภาพนักเรียนนักศึกษา นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ เสียสละเพื่อส่วนรวม มีความเป็นประชาธิปไตย มีภาวะผู้นำ กล้าแสดงออก และภูมิใจในความเป็นไทย มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นักเรียนนักศึกษามีความรู้ความสามารถทางวิชาการ วิชาชีพ มีทักษะการสื่อสาร การวิจัย การคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา ใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงานได้อย่างเหมาะสม สามารถจบหลักสูตรได้ตามกำหนดเวลา ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน แหล่งเรียนรู้ สื่อการเรียนการสอน การประเมินผลที่มีคุณภาพและหลากหลาย ส่งผลต่อการพัฒนาและความสำเร็จของนักเรียนนักศึกษา ทำให้นักเรียนนักศึกษามีบุคลิกภาพที่ดี มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตดี มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ควบคุมตนเองได้ กล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข เป็นผู้เรียนที่ดี เก่ง และมีความสุข ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย ดำเนินการวิเคราะห์และพัฒนาหลักสูตร โดยเปิดสอนรายวิชาต่างๆ ตามโครงสร้างหลักสูตรให้มีความหลากหลาย โดยผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และเป้าหมายของการศึกษา มีความร่วมมือกับหน่วยงาน องค์กร ชุมชน และสถานประกอบการ ในการจัดและพัฒนาการสอน จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ทั้งกิจกรรมวิชาชีพ กิจกรรมวิชาการ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีการกำกับติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตร นำผลการประเมินไปปรับปรุงหลักสูตร ให้มีความยืดหยุ่นหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน และเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา หรือมาตรฐานองค์การวิชาชีพ มีการพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลที่ทันสมัย กำหนดเกณฑ์การวัดที่ครอบคลุม และสอดคล้องกับหลักสูตร มีการรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างชัดเจน ผ่านระบบการจัดการข้อมูลของสถานศึกษาออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษา ครูอาจารย์ ค้นคว้าวิจัยสร้างนวัตกรรม ผ่านแผนงานโครงการนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ และที่สำคัญยังได้มีการจัดระบบดูแลให้คำปรึกษา ช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษา ผ่านทางระบบครูที่ปรึกษา การจัดมอบทุนการศึกษา การเยี่ยมบ้าน เพื่อลดปัญหาการออกกลางคัน ด้านที่ 3 การบริหารการจัดการ วิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัย มีการจัดการและพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบทันสมัย เช่น ระบบสท02 ระบบ RMS มีการบริหารจัดการสถานศึกษาตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และยุทธศาสตร์ที่กำหนด มีการจัดสรรงบประมาณ จัดสรรทรัพยากรการเงินและพัสดุ พัฒนาอาคารสถานที่อย่างต่อเนื่อง รวมถึงระบบป้องกันอันตรายต่างๆ ที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน อีกทั้งจัดให้มีกลไกดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นของสถานศึกษา ด้วยวิธีการหรือเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ ด้านที่ 4 ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน วิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัย ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน อย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครู มีการประชุมปรึกษาหารือ และมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา การพัฒนาการเรียนการสอน การช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาด้านต่างๆ การพัฒนาอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนที่ทันยุคทันสมัย และได้ให้ความร่วมมือกับชุมชน ในการสืบสานประเพณี อนุรักษ์ และพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง เป็นแหล่งวิทยาการที่ให้บริการความรู้ทางวิชาการ และวิชาชีพแก่ชุมชน ผ่านโครงการต่างๆ อาทิ การร่วมกิจกรรมทางศาสนา กิจกรรมสืบสานประเพณี โครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center จนได้รับการยอมรับและชื่นชมจากหน่วยงานต่างๆ และชุมชน ด้านที่ 5 บุคลากรและการบริหารบุคลากร ลักษณะของผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถในงานวิชาการ การบริหารจัดการสถานศึกษา มีวิสัยทัศน์ ความเป็นผู้นำ มีคุณธรรมจริยธรรม ในการครองตน เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นที่ยอมรับ ผ่านการบริหารอย่างมีส่วนร่วม ชัดเจน และโปร่งใส มีการกระจายอำนาจ ผ่านโครงสร้างการบริหารของสถานศึกษา รวมถึงการทำความร่วมมือกับชุมชน สถานประกอบการ องค์กรต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ การส่งเสริมสนับสนุน จัดทำโครงการต่างๆ ที่มุ่งเน้นพัฒนาครู บุคลากร และนักเรียนนักศึกษา ตลอดจนสามารถครองคน ครองงาน อย่างเหมาะสม ส่งผลต่อความสำเร็จ และชื่อเสียงโดดเด่น จนได้รับรางวัล อาทิ นายพิษณุเวชโพเพชร ผู้อำนวยการวิทยาลัยพาณิชยการอินทราชัย ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ให้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์นิติการ และธรรมาภิบาลอาชีวศึกษา รวมถึงได้รับรางวัล ผู้อำนวยการสถานศึกษา ส่งเสริมการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีดีเด่น ลักษณะของครู ครูมีคุณวุฒิตรงตามสาขาวิชาชีพที่ทำการสอน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างหลักสูตร มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีทักษะในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการดูแลเอาใจใส่ และปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อนักเรียนนักศึกษา มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน รับผิดชอบในหน้าที่ มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดี และมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จนได้รับรางวัล อาทิ ครูดีสีอาชีวศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2564 ครูดีสีอาชีวศึกษา ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร ปีการศึกษา 2565 ครูต้นแบบสังคมไทยดีเด่น ครูดีสีอาชีวศึกษากรุงเทพ ปีการศึกษา 2565 บุคลากรส่งเสริมการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีดีเด่น ครูนิเทศดีเด่น ครูสอนออนไลน์ดีเด่น และได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เลขานุการและที่ปรึกษาของคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎร คุณลักษณะของบุคลากรสนับสนุน บุคลากรฝ่ายสนับสนุนมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเอง และปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และให้ความร่วมมือกับสถานศึกษา การบริหารงานและพัฒนาบุคลากร มีการจัดทำโครงสร้างการบริหารงาน กำหนดคุณสมบัติ และบทบาทหน้าที่ของบุคลากรอย่างชัดเจน มีแผนการนิเทศภายใน และแผนกำกับติดตามอย่างเป็นระบบ สามารถดำเนินงานได้ตามแผน และบรรลุเป้าหมาย มีการจัดทำรายงาน และขยายผลให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ จัดทำโครงการอบรมเพื่อพัฒนาครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง จนได้รับรางวัล บุคลากรดี สีอาชีวศึกษา กรุงเทพ ปีการศึกษา 2565 ด้านที่ 6 ความดีเด่นของสถานศึกษา ด้านผลงานวิชาการ หรือผลงานวิจัยครูและนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย มีการส่งเสริมให้ครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษา ค้นคว้าจัดทำผลงานวิจัยนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่อย่างสม่ำเสมอ อาทิ หมอนผักตบชวา ตู้รับพัสดุแจ้งเตือนไร้สาย จนเกิดประโยชน์ต่อชุมชนในวงกว้าง ด้านอัตราการมีงานทำและความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย ดำเนินการติดตามผู้สำเร็จการศึกษาที่ศึกษาต่อและมีงานทำด้วยวิธีการเครื่องมือที่เหมาะสมเพื่อให้ทราบถึงคุณภาพของการจัดการเรียนการสอน และนำมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน และสถานประกอบการต่อไป ผลงานแห่งความภาคภูมิใจ วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย ได้ส่งเสริมการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน และการบริหารจัดการให้เหมาะสมกับนโยบาย ความก้าวหน้า และสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างดี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จึงเห็นชอบให้ วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย เป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา Excellence Center สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 เป็นต้นมา
วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัยขอสัญญาว่า เราจะผลิตและพัฒนากำลังคน ที่มีสมรรถนะ